อุ้ยเหรอครับ
ครับ ตะกี้ไปปั๊มระเบิดมารอแป๊บนึงนะครับ
ใครครับเนี่ย
จูเบีย นี่มาแล้วมาแล้วครับ
จูเบียร์ เจ้าของร้านเหรอครับ
ไม่ใช่ครับแต่ว่านี่แหละขายตรงนี้แหละ
คนที่เขาโหวตให้เป็นนางนพมาศหรือเปล่าเนี่ย
นี่ ใช่แต่ว่า
ไอ้โปโลยังไม่ได้รับรางวัลใช่ไหม
ครับผมพี่ชาย
หรือเอารางวัลไปแล้วเอารางวัลไปยังฮะ
รับแล้วครับรับแล้วครับ
รับแล้วเหรอ
ครับแต่ว่า OC ยังไม่ได้รับครับ
แล้วเหรอถ้างั้นก็ มึงก็ไม่ได้โปโลนี่ มึงก็เอารางวัล มึงเอารางวัลกูไปให้เขาดิเหี้ยสงสารเขาว่ะ
คนนี้เหรอพี่
เออเอารถอะเอาลงเอารถอะไรเขาเลยของ
อ๋อได้ครับ อ๋อ รถอยู่ที่ผมนี่นะครับ
อ๋องั้นพี่ขายก่อนก็ได้
เออ
คุณจูเบียร์ครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณมาเอารางวัลนางนพมาศที่ผมนะ
ได้ ได้อะไรอ่ะพี่โบโล
รถ
รถเหรอรถหนูมีสวยน่ารักนะ
อ๋อมีแล้วเนาะใช่ไหม
อันที่เป็นรถหมาใช่ครับ
อ๋อครับเงิน
อ๋ออ๋อเงินได้อยู่
<laughs>
โอ้ยอะไรอ่ะคุณแจ็คกี้ได้แค่คนที่ได้ที่หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อะไรอ่ะไม่แฟร์ต้องแจกหนึ่งสองสามดิ
อ้าว โปโลเขาให้กี่รางวัลวะ
รางวัลเดียวครับพี่ที่พี่ได้
มีไหม เอาความจริงหนูไปสู้เอาอีกรางวัลหนึ่งนะรู้ยัง
สู้อะไรครับรางวัลอะไร
ก็ ไอรางวัลที่มันโหวตอ่ะ หนูแพ้พี่แจ็คกี้ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยไปสู้เอาที่แบบประกวดจริงๆอ่ะที่มันตอบคำถามอะครับก็ได้ที่หนึ่งมาแล้ว
น่ารักมากเลยครับเอ้ยไอ้สวัสดีครับ
ดีเลย
ฮะ
เกี่ยวกับคีอะไรเพิ่มไปหน่อย
ดีเลยครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
นั่นแหละได้ตำแหน่งมาแล้วค่ะนางนพมาศปีแรกคนแรกคนไทยคนแรกของโฮปทาวน์ แต่หวังว่าจะไม่เป็นคนสุดท้ายนะคะ
อืม จริงๆหยอกเล่นครับบทหยอกเฉย
แต่เสียไปหลายเอ็มเลยค่ะ แต่ก็ยินดีด้วยครับที่ได้
โอ้ ใครเป็นเจ้าของร้านครับเนี่ย
มันไม่ได้มีเป็นเจ้าของร้านแต่ว่าเขา ช่วยกันขายมากกว่าครับ
โอเค
ใช่
เอาชา
พี่โลมาเลย
เอาชาแก้วหนึ่งครับแล้วก็เอาน้ำประปาปั่นแก้วหนึ่งครับ
ข้างๆนี่
ครับ
งั้นรอแป๊บนึงนะคะ
มีน้ำประปาปั่นไหมครับ
ทำไมกินน้ำประปาปั่นอ่ะ พี่แจ็คกี้มานี่เมื่อไหร่คือสั่งน้ำประปาปั่นตลอด ไม่เอาน้ำอย่างอื่นเหรอคะแตงโม
ก็
อะไร
ระหว่างสองน้ำที่สั่งไปชากับ
น้ำผลไม้
น้ำเนี่ยไอ้ โปรเนี่ยโปรเนี่ย มึงก็ถามว่า
ครับผม
ระหว่างที่พี่ผมสั่งน้ำชากับน้ำประปาปั่นไปเนี่ยสองอย่างเนี่ยระหว่างสองอย่างเนี่ยคุณมีแฟนหรือยังครับตอนนี้
ครับผม คุณครับ คุณจูเบียร์
ครับ ครับ
ระหว่างที่พี่ผมสั่งน้ำชากับน้ำประปาปั่นนะครับ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
คุณมีแฟนหรือยังอะ
ไม่มีครับ
โอเครู้เรื่อง
อับซโย
โอนิกิริโออิชิเดสกะ
อะไรพูดว่าอะไรนะครับคุณพูดว่าอะไรนะ
อับซโยแปลว่าไม่มี
ออบซอโย
ใช่
ตะตอนย้อนเนี่ยน้องผมพูดเหมือนกันตะตอนย้อน
ตะตอนย้อน แต่กา
ร้องเพลงได้ด้วยเหรอครับร้องเพลงได้ด้วยเหรอ
ได้กะเจ้า
ใช่เหรอครับงั้นว่างๆก็ไปยืนกระดาษกลางไหมครับเดี๋ยวจ้างร้องเพลง
แม่นแล้ว
ทั้งวันเลย
ได้เจ้า เป็นคนที่ไหน
คนที่ไหนครับคนเหนือครับ
เป็นคนที่ไหน
คน สุรินทร์ครับเหนือปะใช่ไหม
เหนืออะไรอ่ะ
<laughs>
คดีอะไรครับ
97ครับ97คนเจียงใหม่ นี่เราอายุกันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรนะคะ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
อะไรนะครับ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
ให้ถ่าย
หน้าแบบนี้
2 ขวบใช่ไหม
น่าจะ2 ขวบ
ใช่ฟังจากเสียงน่าจะ2 ขวบ
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้
สี่อะ
12ครับ
อ้าวอยู่ปหกเหรอ
ผมแค่แพ้คอลลาเจน
เอ้า
ใช่ครับ
พี่ป.6หนูป .3
ใช่ครับ แล้วมาโรงเรียนไหมครับเนี่ยเราได้มาโรงเรียนกันไหมเนี่ย
ไปครับ
มาค่ะ
อ้าวไม่ได้มาเหรอ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อยู่สีชมพูครับ
อ๋อซองนำ
อุ้ยเราอยู่โอ้โหสีโรงเรียนคนเยอะเกินน่ะสีเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
ตึงไหมตึงไหมโรงเรียนนี้ตึงไหมคะ
ค่ะ
ตึงไหมโปโลวันนั้นชนะไหม
คนเยอะครับชนะเพราะคนเยอะ
โอ้โห
ใช่หรอ ไม่ได้ชนะเพราะฝีมือหรอคะ
หรือเปล่าครับ
แต่ว่าโรงเรียนสีชมพูชุดผู้ชายเหมือน มันน่ารักดีนะคะหนูว่า
เหมือนอะไรครับเหมือนอะไร
เหมือนอะไรครับเหมือนอะไร
<chuckles>
มีอะไรในใจหรือเปล่าครับ
เหมือน เออ เหมือน แล้วผู้ชายที่เขาอยู่ร้านเมดเลยค่ะ
อ้าว
อ้าว
โอ้ยชิกุนาเนี่ย
เฮ้ย
ชัดเลย
นี่เราเป็นคนเกาหลีเหรอครับ
ใช่เลย
เป็นลูกครึ่งค่ะลูกครึ่ง
ใช่เหรอเป็นลูกครึ่งเกาหลีเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยอย่าดีๆจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
จริงไหมครับ
จริงค่ะ
เอ้ย
มีเชื้อมีเชื้อ
ดีเลยอ่ะดีเลย
ดีเลยเหรอโบโลดูอะไรคือดีเลยคืออะไรดูมาแล้วเหรอคืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยคืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ดีเลยครับพี่สาวเกาหลีครับพี่สาวเกาหลี ดีเลย
คืออะไรอันนี้คืออะไรครับโปโลคืออะไรครับน้อง
ครับพี่หมายถึงว่าทำไมครับคุณ
ผู้หญิงน้องใจเย็น
ผู้หญิง สาวเกาหลีครับพี่สาวเกาหลี
ครับ 안녕하세요 저는 쭈비아입니다 반갑습니다
อุ้ย
โอนิกิริโอชิเดสกะ
อันนี้ไม่ใช่เกาหลีละ อันนี้ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อโทษทีครับ
เอาดี ถ้างั้น เอ้ย ถ้างั้นเราก็นี่ได้เลยโบโลที่เราตามหาครูสอนภาษาเกาหลีอะ
รออะไรครับหาตั้งนานโรงเรียนเราไม่มีนะครับ
เขาเข้ามาทุกวันไหม
<gasps> ใช่หรอ เขาไม่เรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรที่มันต้องใช้กันเหรอคะ
ไม่ครับ พอดีว่าเห็นคนที่นี่เขาเน้นแบบไปธีมหน้าหนาวเลยคิดว่าเกาหลีน่าจะเหมาะสุด
อ๋
สำหรับ
รออะไรอ่ะ
อ
เอเชีย
กิมจิบิบิมบับซาดังเงอย่างเงี้ยเหรอ
เข้ามากี่โมงครับทุกวันนี้
ก็แล้วแต่วันครับ แต่ก็อยู่จนถึงนู่นอ่ะ
อ้าว ไอ
อืม
เข้ามากี่โมงครับกี่โมง
รันจัดอะ ก็ประมาณ peak time บางวันครับแต่ว่าส่วนมากอยู่ดึกๆอะ
ดึกๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยววันถ้าวันไหน
เจอเนี่ยเจอแต่พี่โปโลเนี่ยวัน
ผมมาผมจะไปเรียนตอนดึกโอเคไหมครับ
ๆได้ครับเรียนอะไรคะภาษาเกาหลีเหรอ
ครับ
ใช่ครับภาษาเกาหลีวันละหนึ่งคำ
โอเค
เกาหลีใต้ครับ
เกาหลีใต้เนาะไม่เหนือใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวหนูสอนคำหนึ่งคำว่า 귀여워
อุ้ยเป็นเสียงเท่จังอะครับ
귀여워
ลองลองลองดูครับพี่แท็ก
พูดตามเร็ว
ควีโออ่ะ
<chuckles> สำเนียงยังไม่ได้นะคะ <chuckles> แต่ว่าได้โอเคค่ะถือว่าเริ่มต้นได้ดี 귀여워
อุ้ย เจ๋งอ่ะ
ไหนพี่โปโลลองพูดสิ
อะไรอะไรพูดว่าอะไรครับ
귀여워
ปียวอ
<chuckles> โอเคไม่เป็นไรแม้จะสำเนียงยังติดไทยอยู่แต่ก็ได้ค่ะมันแปลว่าน่ารักนะคะเอาไว้ไปชมผู้หญิงแล้วกัน
แล้วผมจะติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหนครับอาจารย์
ติดต่อได้ที่ร้านนี้เลยค่ะ
โอเคครับได้เลยครับ กี่โมงครับกี่โมงดึกๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้อาจารย์
4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาจารย์เลิกเป็นนักข่าวแล้วเหรอครับ
เออตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตอน
ข่าวหยุดข่าวหยุดรันเหรอครับช่วงนี้
ใช่ค่ะเขาคือหัวหน้าสำนักข่าวเขาบอกว่าเดี๋ยวรอประเทศกลับมาปกติค่ะ เดี๋ยวจะกลับมารันกันใช่แต่ว่าพวกหนูก็อยู่นี่ตลอดแหละคนเหลือคนจะเหลือน้อยก็อยู่นี่แหละค่ะ
โอเคครับได้เลยครับ เอ้ยใจ ใจได้จัด
ใจมันสู้ค่ะใจมันสู้
ใจได้จัดเลยครับ
ใช่
ดีเลย
ไอดี
ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันบ๊ายบาย
ไอดีมางามเลยเจ้า
เจอครับคุณอาจารย์คนใหม่
นี่
อ้าวทำไมใส่ชุดนักเรียนกันล่ะจ๊ะ
ครูดีด้วยเหรอจุกไอ้โปโล
ครับพี่
ครูบา
ดีเลย
อาจารย์อะไรนะ
ดีเลยครับคนนี้ดีเลย
รู้ไปเรื่อยนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
สาวครึ่งครับสาวลูกครึ่ง
อุ้ย จริงจังเอาเขี้ยวอีกแล้วเหมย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 อีกแล้วกูเอาอีกแล้วไม่ไหนไปเซฟใหม่กันเหรอ
ไอ